สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ในช่วงบ่ายครับ ครับมาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนนะครับ ช่วงนี้นะครับผมกะบริเวณความกดอากาศสูง ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้นะครับผม ส่งผลให้นะครับมีลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ พัดปกคลุมบริเวณภาคอีสานของเรานะครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับผมก็สิเฮ็ดให้บริเวณภาคอีสานตอนบนของเรานะครับ มีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า แล้วก็เฮ็ดให้มีฝนเกิดขึ้นได้บางพื้นที่นะครับผม ครับภาพถ่ายดาวเทียมก็สิเห็นได้ว่าตอนนี้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรานะครับ ช่วงบ่ายก็เริ่มมีกลุ่มฝนนะครับ แล้วก็เริ่มมีเมฆชั้นต่ำที่เป็นเมฆก่อฝนเกิดขึ้นนะครับผม เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นนะครับก็เห็นได้ว่าตอนนี้ฝนตกกระจายหลายพื้นที่เลยนะครับผม เรดาร์สกลนครนะครับก็เห็นได้ว่าพบกลุ่มฝนตกกระจายนะครับ เกือบทุกจังหวัดนะครับผม ครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็มีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้านะครับกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนหลายก็จะเป็นจังหวัดเลย ขอนแก่น ชัยภูมินะครับ อุณหภูมิสูงสุดในเวลากลางวันนะครับ อยู่ที่ประมาณ 32-34 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในเวลากลางคืนนะครับ อยู่ที่ประมาณ 21-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิยอดภูนะครับ มีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 15-19 องศาเซลเซียสนะครับผม ครับก็อยากที่ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ในช่วงนี้นะครับผมใครที่สิเกี่ยวข้าวหรือเก็บผลผลิตนะครับก็ให้ระมัดระวังฝนในช่วงนี้นะครับ จนไปฮอดวันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับผม ส่วนวันที่ 1 ธันวาเนี่ย ฝนก็เริ่มลดลงแล้ว แล้วก็สิมีอากาศเย็นเข้ามานะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องดูแลสุขภาพนะครับสำหรับผู้ใดที่สิสัญจรในช่วงนี้นะครับก็ให้ระวังในช่วงเช้านะครับก็ให้ระวังหมอกนะครับที่ให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ เพิ่มความระมัดระวังนิดนึงนะครับ ครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกับผมก็มีเพียงแค่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไวใส่